น้ำใจสตูลวิทยานั้นเราทุกคนยึดมั่น ระเบียบและวินัยจงดำรงส่งเสริมสามัคคี ลูกเขียวเหลืองบำเพ็ญความดีพร้อมกับอดทนมิวัน มันเพียรรักการเรียนดุจชีวิตรุ่งเรืองระเบือลือลั่น คือเกียรติยศสำคัญที่เรานั้นภาคภูมิร่วมรักษากันมา
จุดหมายปลายทางนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเดินทางในเส้นทางใหม่ค่ะ
กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะ
โอเคเพื่อนๆนี่จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วมั้งที่เราได้ทำกับพวกนายก็ เมมเราจะเต็มแล้วเราก็จะพูดให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันจะเต็ม ขอบคุณมากๆนะครับน้องๆนี่กับของพี่พามอเตอร์ไซค์มา นี่ของอีกแล้วก็ใต้เบาะอีกแล้วก็ในกระเป๋ากีตาร์อีก ขอบใจทุกคนมากๆที่ ได้เข้ามาใน ชีวิตเราแล้วก็เราก็ขอบคุณทุกคน มากๆเลย โอเค เราขอจากไปกับบทเพลงนี้ครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันสตูลวิทยา เราช่อที่หนึ่งร้อยสิบจำไว้
พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือน เมื่อวาน
จะรักเธอวันนี้กว่าจะมีใครมาเข้าใจต้องใช้เวลา ฉันเพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกันแค่ความฝันความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน